His soul's just like a stone, vulnerable at night. She's always been on her own. Doesn't need a man to fight. There goes my lady with her plans.
สวัสดีค่ะทุกคน สภาพก็คือเพิ่งอาบน้ำสระผมเสร็จนะคะ ผมลูกหมีช่วงนี้ก็คือเริ่มยาวแล้วเนาะ หลายคนอาจจะยาว ใช่ มันยาวสำหรับลูกหมีแล้วนะ ปกติลูกหมีจะแบบประมาณติ่งหูเลยนะคะ หรือว่าเหนือบ่าขึ้นมาเล็กน้อยใช่ปะแต่อันนี้คือมันแบบว่ายาวลงมาจากบ่าแล้วนะคะ ซึ่งก็มีแผนว่าเออเดี๋ยวจะไปเล็มผมนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวรีบเป่าผมก่อน เพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้นะคะ ลูกหมีมีนัดทำเลเซอร์หน้าด้วยนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวรีบกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปสายนั่นเองนะ เดี๋ยวมาแต่งหน้ากันนะคะ เป่าผมเสร็จแล้วนะ จะบอกว่าลูกหมีเพิ่งไป F กิฟติดผมมาใหม่ จะบอกมันน่ารักมากค่ะทุกคนนี่ น่ารักปะน่ารักมากๆนะคะ อันนี้เป็นของซาริโอนะ เดี๋ยวยังไงลูกหมีแปะพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ คือจริงๆอะน้องมีหลายลายมากๆเลยนะ แต่ว่าลูกหมี F เป็นน้องคนนี้มานะคะ มันน่ารักมากเลยลูกหมีเห็นแบบมันมีความเป็นสีขาวอะเนาะ มันน่าจะเข้ากับเราดีนะคะ เพราะว่าเราก็ชอบสีอะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะคะ น่ารักปะลูกหมีว่าแบบติดก่อนแต่งหน้าก็ได้ หรือว่าจะติดแบบว่าใน everyday อะไรอย่างงี้ก็ดูน่ารักดีนะคะ เดี๋ยวมาแต่งหน้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้ลูกหมีจะลงเป็นลิปบำรุงปากก่อนนะคะ ใช้เป็นของคาแรงนะคะ อันนี้ชอบมากเลยนะ คือจะใช้เป็น lip oil แบบทา top up ก็ได้ หรือว่าจะทาบำรุงปากก่อน แล้วก็แต่งหน้าแล้วตอนหลังก็แบบเช็ดออก แล้วก็ทาลิปสติกอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยทำให้เหมือนปากของเรานะคะ ดูสุขภาพดี แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาทา top up เนื้อเขาไม่หนักปากแล้วก็ไม่เยิ้มด้วยที่บ่ายนี้บอกว่าลูกหมีมีนัดไปเลเซอร์ผิวใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆอ่ะอย่างลูกหมีเองนะคะ เราก็แบบมีการทาสกินแคร์ทั่วไปแหละนะ แล้วก็เข้าคลินิกบ้างนะคะ แบบถ้ามีเวลาใช่ไหมคะ ก็อาจจะแบบกดสิวเลเซอร์ใดๆใช่ป่ะ แต่ว่าวันนี้เลเซอร์ที่ลูกหมีจะไปทำนะคะ ลูกหมีจะไปทำตัว Picoway laser ค่ะทุกคน ซึ่งสำหรับเลเซอร์ตัวเนี้ยเขาก็จะเป็นเหมือนนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ แล้วก็สร้างพวกอิลาสตินใต้ชั้นผิวรวมถึงซ่อมแซมนะคะ ผิวที่เสื่อมสภาพของเราก็จะช่วยทำให้รูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ ผิวหน้าดูกระจ่างใสดูเรียบเนียนนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งใครนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของหลุมสิวใช่ไหมคะ เขาก็จะช่วยทำให้หลุมสิวของเราดูตื้นขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือรักษาพวกแบบว่ารอยแตกลายนะคะ หรือว่ารอยแผลเป็นค่ะ พวกแบบว่าลบรอยสักต่างๆ ก็ได้เช่นกันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำด้วยกันนะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตแต่งหน้าก่อนนะคะ ก็อันนี้รองพื้นที่ลูกหมีใช้เป็นของลังโคมนะคะ ทุกคนแตงกีดอลเลยนะ ลูกหมีใช้สี หนึ่งสองห้า ดับเบิลยู นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรองพื้นที่แบบดีนะคะ บางเบาแล้วก็ให้ finish ที่แบบ soft matte นิดนึงค่ะ ให้ดูผิวค่ะทุกคนเห็นปะรองพื้นตัวนี้คือผิวจึ้งมากนะคะ ลูกหมีว่าใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตแบบแต่งหน้าเร็วๆกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันแบบ finish look กันอีกทีนะจ๊ะ glitter ตาฉ่ำจึ้งนะคะ ยังยกให้ของลาการ์ดอยู่นะคะ ลูกหมีชอบมากเลยนะ แต่ว่าอย่างลูกหมีเองอ่ะเป็นคนที่ตรงเนี้ยมันจะมีความเนื้อเยอะใช่ไหมคะ เวลาที่เราทา glitter เราจะต้องทาเหนือตรงเนี้ยขึ้นไปนิดนึงนะคะ ประมาณนี้พอเวลาที่เราแบบว่าหลับตาลงมาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่โดนตรงชั้นข้อพับตาของเรานะคะ ตัว glitter มันก็จะแบบสวยจึ้งอยู่ประมาณนี้ค่ะ มีความฉ่ำประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ลูกหมีเพิ่งไปได้เข็มขัดของซีลีนอันใหม่มานะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะใส่ให้ดูวันนี้เลยนะ ซึ่งจริงๆแอบใส่ไปไม่กี่ครั้งแล้วแหละ แต่จะบอกว่าอะไรรู้ปะยังไม่ได้แกะอันนี้ออกเลยจ้า คือแบบใส่ไปสองสามครั้งนะคะ น้องก็คือยังอยู่นะจ๊ะลูกหมีว่ามันเป็นแบบ เข็มขัดที่ใส่ง่าย มาทะเลาะอะไรกันตอนนี้
เขาช่วยพากย์ไงสคริปต์อะให้เขาช่วยพูดได้
นี่นะคะทุกคนลูกหมีว่ามันเป็นเข็มขัดที่แบบใส่ง่ายอะค่ะ ด้วยความที่หัวเขาไม่ได้ใหญ่มากใช่ป่ะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะ แล้วก็เวลาใส่คือมันจะแบบคล้องไปด้านหลังอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่มาที่ข้างหน้า คืออันเนี้ยลูกหมีเลือกมาเป็นแบบสายสั้น เพราะว่าเข็มขัดแบบนี้ลูกหมีว่าใส่สายให้มันอยู่ประมาณเนี้ยกำลังดีกำลังสวยนะคะเนี่ยเห็นปะมันสวยมากเลยอะคือมันขนาดแบบไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปด้วยนะคะ ใส่เอวต่ำก็ได้เอวสูงก็ได้ ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่หน้าคลินิกแล้วนะคะ ทุกคนซึ่งวันนี้ลูกหมีมาทำกันที่กังนัมคลินิกนะที่สาขาเดอะพรอมนาดนะคะ เพราะว่าเป็นสาขาที่ใกล้บ้านลูกหมีใช่ไหมปาเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะคะ ทาดาไปแปะยาชามานะคะทุกคนซึ่งการทำ Picoway ค่ะ ต้องแปะยาชาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือแบบ สามสิบ นาทีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ปกติเราก็จะมีเลเซอร์แบบใต้วงแขนอะไรอย่างนี้กับทางที่กังนัมคลินิกอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าอันนี้นะคะลูกหมีก็มาทำ Picoway ด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าชอบมากๆนะคะ คือเหมือนแบบว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วค่ะทุกคนหน้ามันจะแบบไม่แดงเหมือนแบบเป็นลูกตำลึงนะคะ แล้วก็แผลก็คือน้อยมากๆ ใช้เวลาพักฟื้นประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็คือสามารถใช้หน้าได้แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเห็นผลไวด้วยนะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆด้วยนะคะ อันนี้ลูกหมีก็รอแบบว่ายาชาได้ที่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะทำการไปเลเซอร์ค่ะ ข้อดีของ Picoway laser นะคะ คือเขาเนี่ยใช้คลื่นแสงเลเซอร์ที่มีถึง สาม ช่วงคลื่นค่ะ ยิงออกมาในระยะที่สั้นที่สุดในตลาดโลกเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ picosecond โดยใช้พลังงานเลเซอร์นะคะ เพียงเล็กน้อยเท่านั้น จึงทำให้เม็ดสีเกิดการแตกละเอียดค่ะ สามารถเห็นผลการรักษาได้ดี อันนี้นะคะคือผิวหลังจากที่ลูกหมีเพิ่งเลเซอร์เสร็จเลยนะ มันก็จะมีความแดงๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าตอนที่เลเซอร์ก็คือมันจะรู้สึกแบบดีดๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะ มันเป็นเจ็บที่ทนได้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็คุณหมอบอกว่าอันนี้ก็คือหลีกเลี่ยงแดดนะคะ พยายามอย่าโดนแดดประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ แล้วก็ทากันแดดเยอะๆนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีตัวยามาให้ด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกหมีเอามาทาให้ดูแล้วกันนะคะ เมื่อกี้เขาก็ทาให้ลูกหมีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลงกันแดดแล้วเรียบร้อยด้วยค่ะนี่นะคะก็คือตัวเครื่อง Picoway ที่ลูกหมีทำไปเมื่อกี้นะคะ ทุกคนจะบอกว่าที่กังนัมคลินิกเขาก็ ใช้เป็นเครื่องแท้แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะ เครื่องของเขาเนี่ยมูลค่ากว่า สิบสาม ล้านบาทเลยนะคะ แล้วก็นำเข้าจากประเทศอเมริกาด้วยที่สำคัญเลยคือที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์รูขุมขนหรือว่าเลเซอร์หลุมสิวต่างๆ เขาก็ทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกเคสเลยค่ะ อ๋อ เมื่อกี้ลูกหมีลืมบอกนะคะสำหรับ Picoway laser ที่ลูกหมีไปทำมาใช่ไหมคะทุกคนจริงๆเนี่ยราคาปกติจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ต่อครั้งเนาะแต่ว่าตอนนี้นะคะก็จะมีโปรนะคะในการทำครั้งแรกค่ะ ก็จะเป็นราคาทดลองนะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งแบบว่าลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่เลยนะคะ หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์นั่นเองนะเพียงแค่เพื่อนๆนะคะ add ไลน์แอดกังนัมคลินิกตรงนี้ไปได้เลยนะจ๊ะก็สามารถเข้าไปทำได้ทั้ง สิบห้า สาขาของเขาเลยนะคะ ทุกคนก็ใกล้สาขาไหนก็แวะเข้าไปสาขาใกล้บ้านเพื่อนๆกันได้เลยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่นึกถึงเลเซอร์เนาะไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ขนเลเซอร์หลุมสิวเลเซอร์กระชับรูขุมขนต่างๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนึกถึงที่กังนัมคลินิกนะคะ เพราะว่าที่กังนัมคลินิกเนี่ยใครๆก็สวยได้นั่นเองค่ะ แวะมาอัปเดตผิวกับเพื่อนๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือ หนึ่ง วันหลังจากที่เราไปทำ Picoway laser มานะคะ ทุกคนสังเกตได้ว่ามันก็ยังมีรอยแดงแบบเป็นจ้ำๆนิดนึงนะคะ บริเวณหน้าแก้มแล้วก็ตรงขมับของลูกหมีตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่คุณหมอเขาแบบว่าเน้นย้ำให้นะคะ ที่ลูกหมีแบบว่าแดงเยอะๆตรงหน้าแก้มเพราะว่าตรงหน้าแก้มของลูกหมีอะค่ะทุกคนมันจะแบบเป็นบริเวณที่รูขุมขนค่อนข้างกว้างนะคะ คุณหมอเขาเลยแบบย้ำให้ตรงนี้นะ ซึ่งจริงๆนะคะ พวกรอยแดงอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเออปัญหาผิวของเรานะคะ แล้วก็สภาพผิวของเราด้วยนะคะ ว่าใครไปแบบเวลาโดนเลเซอร์แล้วจะแดงมากแดงน้อยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าของลูกหมีโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่มีอาการเจ็บแล้วก็แสบแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็เขาจะมีเป็นตัวยามาให้ด้วยสามารถทาก่อนที่จะทาสกินแคร์ได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็เน้นแบบว่าทาสกินแคร์ที่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็เน้นทากันแดดเยอะๆหลีกเลี่ยงแดดด้วยก็จะดี ซึ่งวันนี้ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ Say hi วันที่ สาม แล้วไหมคะ ลูกหมีเพิ่งถ่าย how to แต่งหน้าเสร็จนะคะ ก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะทุกคนสำหรับ makeup look นี้เลยนะ ซึ่งลุควันนี้ก็จะมีความแบบงานผิวๆใช่ไหมคะ แล้วก็ปากก็คือฉ่ำมากนะคะ ได้ inspiration มาจากอิรากิ makeup ใช่ไหมคะ เป็นการแต่งหน้าสไตล์ญี่ปุ่นเนาะ ให้ดูนะคะ สภาพหลังจากถ่ายงานเสร็จก็คือรกมากค่ะทุกคนตอนถ่ายว่าเหนื่อยแล้วนะ ตอนเก็บก็คือเหนื่อยกว่าจ้ะ และที่พีคไปกว่าของนะคะ ก็คือกางเกงจ้า ความชิลนะคะ ด้านบนคือเราออกกล้องไงเราถ่าย makeup ใช่ไหมคะ ก็แบบด้านบนต้องสวยไว้ก่อนนะ ส่วนด้านล่างก็คือปล่อยชิลเลยจะเอาสบายๆนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้ลูกหมีจะไปงานอีเวนต์นะคะของ Dior นะคะทุกคนอันนี้แบบแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะเหลือแบบว่าทำผมค่ะแต่งหน้ามาแล้วเหมือนกันนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาทำผมไปพร้อมๆกับทุกคนเลยเนาะเผื่อแบบว่าใครที่ผมยาวประมาณลูกหมีอย่างนี้นะคะหา reference หรือว่าไอเดียในการทำผมไปงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ทำตามกันได้ซึ่งจริงๆสามารถทำใน everyday ก็ได้นะคะทุกคนง่ายมากๆเลยเป็นการแบบว่าลอนผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีปล่อยปล่อยหวานเล็กน้อยนะคะซึ่งวันนี้นะคะลูกหมีตั้งใจแบบว่าอยากได้ลุคหวานๆเพราะว่าด้วยความที่ Miss Dior ใช่ไหมคะมันก็จะมีความหวานนิดนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวอันดับแรกเราแบ่งผมกันก่อนนะคะอันนี้ลูกหมีจะแสกตรงนะคะก็คือแสกกลางปกติเลยถ้าเกิดใครถนัดแสกซ้ายแสกขวาอันนี้ก็ แสกแล้วแต่สะดวกได้เลยนะคะ ของลูกหมีจะแบ่งผมเป็นครึ่งหัวนะคะสองฝั่งเนาะครึ่งล่างกับครึ่งบนง่ายๆเลยค่ะ ด้วยความที่เราผมสั้นนะลูกหมีก็จะใช้กิ๊บแบบนี้นะคะทำการหนีบเก็บไว้ก่อน อาจจะแบบดูไม่ค่อยสวยดูงงๆนิดนึงนะ เสร็จแล้วนะคะ ลูกหมีก็จะใช้แกนม้วนผมแบบนี้นะคะ ทุกคนซึ่งแกนอันนี้ขนาด สามสิบสองมิลลิเมตร นะ ลูกหมีใช้เป็นของ จี เอช ดี นะคะ ซึ่งอันนี้ลูกหมีก็เพิ่งตำมาได้ไม่นานนะคะ ทุกคนที่ช่วงหลังบอกว่าผมลูกหมีแห้งใช่ไหมคะ เราก็เลยแบบว่าไปหาพวกแกนม้วนผมที่ถนอมผมนะคะ แล้วก็ไปได้น้องคนนี้มา แบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์ของอังกฤษนะคะ ใครมีโอกาสไปอังกฤษก็ลองไปดูกันได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเออมาซื้อที่ไทยแบบลูกหมีอย่างนี้นะคะ ราคาแอบแรงนิดนึงนะ แต่ว่าใดๆก็คือส่วนตัวใช้เราก็ชอบนะคะ อันนี้เขาจะไม่มีปุ่มปรับให้นะคะในเรื่องของอุณหภูมิมันจะเป็นการเลือกอุณหภูมิตามสภาพเส้นผมของเราเลยค่ะทุกคนอะว้าวใช่ไหมตอนแรกลูกหมีก็งงเหมือนกันว่ามันจะยังไงนะคะ แต่ว่าพอเวลาเราม้วนไปแล้วว่ามันก็แบบเป็นความร้อนที่กำลังดีนะคะ บางทีมันก็ร้อนมากๆเหมือนกันนะผมไม่ค่อยเสียนะคะ รู้สึกว่าใช้แล้วแบบไม่แห้งกว่าเดิมอะเพราะว่าลูกหมีเป็นคนที่ทำผมบ่อยเหมือนกันนะคะ อันดับแรกลูกหมีก็จะหยิบช่อผมขึ้นมาเล็กๆประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่แกนเข้าค่ะ ตั้งแกนตรงแล้วก็หมุนแกนออกนะคะ จริงๆวิธีม้วนเนี่ยลูกหมีก็เคยแชร์ไปแล้วแหละนะ แต่ว่าใดๆก็คือวันนี้นำมาทำให้ดูอีกทีนะคะ เผื่อใครที่เพิ่งติดตามกันจะได้แบบรู้เนาะ หมุนประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็หมุนแกนออกนะคะ แล้วก็หมุนอีกทีนึงก็ปล่อยลงมาค่ะ นี่นะคะ มันจะได้แบบเป็น feel แบบลอนคลายๆนิดนึงค่ะ ซึ่งเดี๋ยวทำเสร็จมันจะสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็ทำไปทั่วหัวเลยนะ ไม่ต้องเลือกแบบว่าช่อเล็กจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดช่อมันเล็กมากๆเนี่ยบางทีมันจะแบบทำให้เหมือนลอนมันเล็กแล้วก็ถี่เกินไปนะคะ อาจจะทำให้แบบกึ่งๆหน้าเราอาจจะมีความดูมีอายุนิดนึงอะไรประมาณนี้ ซึ่งลูกหมีชอบลอนใหญ่นิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทำให้ทั่วหัวเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่อด้านหลังด้วยนะ ตรงบริเวณด้านหน้าอันนี้ลูกหมีจะแบ่งไว้นิดนึงนะคะ เอาไว้ทำปอยหวานนะ เดี๋ยวเราจะมาลอนทีหลังนะคะ ก็เริ่มจากช่อข้างๆก่อนได้เลย เราก็จะบอกว่าต้องระวังหูนิดนึงนะ คือลูกหมีเคยร้อนๆแล้วแบบไปเผลอโดนที่หูนะคะ ร้อนมาก คือแบบถึงขั้นสะดุ้งนะ ต้องแบบระวังเลยค่ะ ต้องมีสมาธินิดนึงเวลาม้วนผม เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้มือสางเลย ให้เขาแบบคลายๆ นี่นะคะ พอเวลาเราสางเสร็จแล้ว มันก็จะแบบมีความเป็นลอนคลายๆประมาณนี้ค่ะ มีลักษณะคล้ายๆแบบเป็นบี beach wave นะคะ ที่แบบฝรั่งเขาชอบลอนกัน มันจะเป็นลอนที่เหมือนไม่ได้ตั้งใจ แต่จริงๆก็คือเราตั้งใจนั่นแหละนะ แล้วก็ทีนี้ลูกหมีจะมาลอนข้างหน้านะคะ ลอนออกเหมือนเดิม แต่อันนี้จะแบบลอนแบบเร็วๆเลย จะให้เป็น feel แบบเหมือนคลายๆประมาณนี้เฉยๆค่ะ อืม ลอนออกทั้งสองข้างนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องมีต่อมานะคะก็คือหนังยางนะคะหนังยางอะไรก็ได้เส้นใหญ่เส้นเล็กแล้วแต่เพื่อนๆเลยแต่ลูกหมีผมสั้นก็จะใช้เส้นเล็กนะคะแล้วก็โบนะคะริบบิ้นนั่นเองเนาะลูกหมีเลือกเป็นสีดำเพราะว่าอยากให้มันตัดกับชุดนิดนึงนะคะอันดับแรกลูกหมีก็จะทำการแบ่งผมนะคะจับแบบนี้แล้วก็มัดเป็นแบบหลวมๆค่ะสังเกตได้ว่าเราจะจับแค่แบบข้างหน้าตรงนี้นิดเดียวนะคะไม่ได้แบบอ้อมไปถึงข้างหลังนะคะเห็นไหมข้างหลังตรงนี้จะยังอยู่แบบนี้นะคะประมาณนี้อ่ะแล้วก็รวบไปข้างหลังค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆดึงปลอยหวานออกมา เสร็จแล้วใช้หนังยางนะคะรัดไว้เลยแล้วก็มัดริบบิ้นนะคะแบบตามปกติเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะดึงริบบิ้นให้แบบตรงเนี้ยมันออกมาจากตรงผมเรานิดนึงค่ะเวลาถ่ายรูปจะได้เห็นแบบริบบิ้นนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวลูกหมีจะใช้เป็นอันนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะคะมันจะเป็นที่เก็บลูกผมอะค่ะทุกคนเก็บช่วงบริเวณลูกผมลูกหมีตรงนี้นิดนึง สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวลูกหมีจะมารีวิวนะคะทุกคนสำหรับแปรงแต่งตาแต่งหน้าจ้าก็คือเอามาแบบตัวที่ top ๆนะคะที่ลูกหมีรู้สึกว่าใช้แล้วก็ชอบแล้วก็อยากนำมาป้ายยาทุกคนกันนะคะจริงๆถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิป how to แต่งหน้าของลูกหมีกันอยู่แล้วใช่ไหมลูกหมีก็จะแบบใช้แปรงแต่งหน้าวนๆไปไม่กี่ตัวนะคะแต่ใดๆก็คืออาจจะไม่ได้พูดรายละเอียดแล้วก็เจาะลึกถึงตัวแปรงมากๆใช่ไหมคะแล้วก็ favorite makeup ลูกหมีก็ไม่ได้อธิบายตัวแปรงเข้าไปในคลิปใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆลูกหมีก็ใช้ซ้ำไปซ้ำมาเหมือนเดิมนะเดี๋ยววันนี้จะเอามารีวิวในคลิปนี้แบบสั้นๆให้ทุกคนกันด้วยนะคะจริงๆจะถือโอกาสล้างแปรงนั่นแหละนะก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวมารีวิวสั้นๆกรุบกริบให้เพื่อนๆกันนิดนึงค่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่เซตแปรงแต่งตากันก่อนนะคะซึ่งจริงๆอันนี้จะเรียกว่าเซตได้ไหมก็ไม่เชิงเซตนะคะทุกคนแต่ว่าน้องเนี่ยคือสามารถซื้อแยกเป็นแท่งๆได้นะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่หาแปรงแต่งตาที่แบบเป็นเซตแบบ feel mini mini ลูกหมีก็แนะนำให้มีครบทุกแท่งเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ Meilinda นะคะอันนี้จะเป็นคอลเลกชัน Mood Mellow Eye Makeup Brush ค่ะทุกคนซึ่งน้องก็จะมีทั้งหมดหกแท่งแบบนี้นะจ๊ะแต่ละแท่งก็จะราคาแบบว่าหลักร้อยนะคะทุกคนหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบประมาณนี้นะแต่ว่าใดๆก็คือลูกหมีว่ามันแบบสามารถใช้งานได้จริงทั้งหกแท่งเลยนะคะมีทั้งเป็นตัว blush ที่เป็นเหมือนพู่ๆค่ะทุกคนอันนี้ก็คือสามารถเอาไว้ blend สีอายแชโดว์ให้มันดูฟุ้งๆได้นะคะทาเป็น base ตาอะไรอย่างเงี้ยลูกหมีก็ชอบใช้หัวแปรงที่เป็นแบบนี้แล้วก็เขาก็จะมีเป็นแปรงที่เป็นหัวเล็กๆนะคะมีทั้งหัวกลมแล้วก็หัวแบนนะอันนี้ก็เอาไว้ blend สีอายแชโดว์ได้ดีมากๆเลยนะคะอีกสองแท่งนะคะอันนี้จะเป็นแปรงหัวเล็กๆบ้างค่ะซึ่งด้าน บนอันเนี้ยจะเป็นแปรงที่เหมือนเอาไว้ทำเป็นพวกอายไลเนอร์ที่เราใช้เป็นพวกผงอายแชโดว์ก็ได้นะคะ วิ่งตรงบริเวณหางตานะคะ แบบ blend blend เกลี่ยๆสีอายแชโดว์ที่เป็นสีเข้มอะลูกหมีว่าอันเนี้ยก็คือเข้ากับรูปตาได้ดีมากด้วยความที่แปรงเขาเป็นหัวตัดแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็อีกอันนึงอันเนี้ยคือของลูกหมีมันแบบมันพังไปแล้วนะ ด้านเนี้ยมันจะเป็นด้านที่เป็นแบบฟองน้ำนะคะ เอาไว้ทาพวก glitter ตรงบริเวณกึ่งกลางตาหรือว่าตรง dolly eye ก็ได้ค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอันนี้จะเป็นแปรงแบบหัวแบนๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็อาจจะเอาไว้ทาเป็นอายไลเนอร์ก็ได้นะคะ หรือว่าทาตาล่างอะไรอย่างเงี้ย wing เป็นหางอายไลเนอร์มาก็ได้เหมือนกันนะ ซึ่งลูกหมีว่าแปรงอันนี้คือแบบมันใช้ได้งานได้ครบจริงๆนะคะ อันนี้ลูกหมีซื้อมาตั้งแต่แบบว่านานมากๆแล้วนะ น่าจะแบบสองปีได้แล้วค่ะทุกคน แต่สภาพน้องก็คือยังดีอยู่นะ อาจจะมีแบบความเก่าๆไปบ้างตามกาลและเวลานะคะ แต่ว่าใดๆก็คือทุกวันนี้ลูกหมีก็ยังล้างแล้วก็หยิบใช้อยู่นะ มันก็แบบจิกสีได้ดีอยู่ ขนแปรงก็ยังไม่ร่วงนะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลย แต่ว่าน้องก็แบบมีพังไปบ้างแล้ว เดี๋ยวก็จะไปตามมาใหม่เหมือนกันนะคะ ต่อมาเซตที่สองนะคะ อันนี้จะเปลี่ยนแบรนด์กันบ้างนะคะทุกคน แต่ว่าจะเป็นแปรงแต่งตาที่มีความ professional มากขึ้นนะคะ ใครที่เป็นคนที่ชอบแต่งตางานเกาหลีนะคะ มีความ detail เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยลูกหมีว่าเซตเนี้ยเหมาะเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดเป็นแบบมือใหม่หรือว่าเซต basic ลูกหมีแนะนำเป็นของ Meilinda มากกว่านะคะ จะเป็นของ Supermom ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Professional Detail Brush Set นะคะ ซึ่งในหนึ่งเซตของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบสาม ด้ามค่ะทุกคน ซึ่งตัวแปรงอันนี้ลูกหมีว่าก็ใช้งานได้จริงทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่ามีแบบหัวเล็กๆประมาณนี้ค่ะ สามารถทำเป็นแบบ dolly eye หรือว่าเก็บ detail ตาเราได้ดีมากกว่านะคะสำหรับแบบแปรงหัวแปรงเล็กๆใช่ไหมคะ แล้วก็มันเป็นแปรงหัวเล็กที่ใช้งานได้จริงอย่างปกติลูกหมีก็คือเคยซื้อแปรงแต่งตามาแล้วก็มีบ้งเหมือนกันนะคะ ด้วยความที่หัวเล็กบางทีเนี่ยตัวแปรงอ่ะมันบาดตาค่ะทุกคน มันแข็งเนาะ แต่ว่าสำหรับ Supermom อันนี้นะคะ ลูกหมีว่าหัวแปรงนิ่มจิกสีได้ดี แล้วก็ blend สีได้ง่ายค่ะแล้วก็สำหรับเซตนี้นะคะ ข้อดีก็คือเขาจะมีเป็นแปรงแบบว่าเอาไว้ปัดแก้มให้เราด้วยค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้ลูกหมีว่าเป็นขนาดที่แบบกำลังดีกำลังน่ารักนะคะ เวลาปัดมันก็จะเป็น feel แบบปัดตรงหน้าแก้มอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งหัวแปรงเล็กๆ บางทีเราจะ control ได้ง่ายค่ะ ว่าแบบเออเราต้องการจะแต่งเติมแต้มสีแก้มตรงไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ลูกหมีชอบอีกอย่างหนึ่งของเซตนี้ก็คือเขามีหัวแปรงที่เป็นแปรงแบบกลมๆประมาณนี้ด้วยนะคะทุกคน ซึ่งแบบเนื้อแปรงคือแน่นมากนะคะ ลูกหมีจะชอบเอาไว้แบบว่าเอาไว้เกลี่ยพวก eyeshadow stick นะคะที่มีความเป็นครีมครีมหรืออะไรอย่างนี้นะ มันจะแบบ blend แล้วก็เกลี่ยได้ง่ายนะคะ กว่าหัวแปรงที่มีความแบบหลวมๆเนาะ ซึ่งเซตนี้ลูกหมีก็แนะนำนะใครที่อยากหาแปรงแต่งหน้าที่มีความ professional ขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็ลองดูกันสำหรับเซตของ Supermom อันนี้เลยเลิศมาที่แปรงลงรองพื้นกับคอนซีลเลอร์กันบ้างนะคะ ซึ่งที่ลูกหมีใช้แล้วก็ชอบอยู่ตลอดนะคะ ขอยกให้น้องสองคนนี้ละกันนะคะ จะเป็นของแบรนด์ Rare Beauty นั่นเองนะ ซึ่งลูกหมีขออนุญาตพูดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะว่าทั้งสองอันเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกันเลยค่ะทุกคน ก็คือจะเป็นแปรงหัวตัดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเนื้อแปรงคือแน่นมากแล้วก็นุ่ม มากๆนะคะ ตัวแปรงรองพื้นเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า แต่ว่าแปรงคอนซีลเลอร์เนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดมากกว่านะคะ เวลาที่ใช้งานค่ะทุกคนเขาจะไม่ทำให้แบบเนื้อคอนซีลเลอร์หรือเนื้อรองพื้นของเราเป็นเส้นๆค่ะทุกคน แล้วก็เวลาที่เราปาดปาดปาดไปแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ทำการแบบกดกดกดเขาแบบเนี้ยอีกทีนึงนะคะ จะช่วยทำให้เหมือนพวกเนื้อคอนซีลเลอร์หรือว่าเนื้อรองพื้นมันเกาะติดกับผิวเราได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ใครที่กำลังหาแปรงคอนซีลเลอร์หรือว่าแปรงรองพื้นดีๆนะคะ ลูกหมีก็แนะนำของแบรนด์ Rare Beauty เลยค่ะ ราคาอาจจะแบบว่าสูงนิดนึงนะคะพันต้นๆนะคะลูกหมีจำไม่ผิดแต่ว่าคุณภาพก็คือลูกหมีชอบนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแปรงอีกแบรนด์หนึ่งที่ลูกหมีชอบเหมือนกันนะคะอันนี้จะเป็นของแบรนด์ MAC Cosmetics ค่ะทุกคนเบอร์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะคะ ซึ่งสำหรับแปรงของแบรนด์ MAC อะลูกหมีจะบอกว่าลูกหมีใช้ขั้นต่ำคือ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ บางทีแบบบางทีก็ สาม ปีนะ ซึ่งลูกหมีก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาใช้นานขนาดนี้กันไหมนะ แต่ว่าเอ้ยได้ลูกหมีก็คือใช้นานมากๆนะคะ เพราะมันทนมากจริงๆ ราคาอาจจะไม่ค่อยน่ารักแบบราคามันสูงแหละเออมันพันกว่าบาทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแบบเกือบ สองพัน ก็มีนะ แต่ว่าใดๆก็คือลูกหมีมันทนมากๆนะคะ อย่างแปรงอันเนี้ยมันจะแบบว่าเป็นหัวตัดแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ขนแปรงนุ่มนะคะ แล้วก็เนื้อแน่นมากจริงๆ อันเนี้ยลูกหมีชอบเอาไว้ใช้กับ product ที่เป็นเนื้อครีมค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็น blush on นะคะ หรือว่า bronzer ก็ได้ค่ะ รวมถึงใช้กับรองพื้นก็ได้เหมือนกันนะคะ ปัด blush on ที่เป็น liquid ไปปุ๊บปุ๊บตรงเนี้ยเราก็ทำการกดกดกดเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยแบบนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะแบบกระจายแบบเนื้อ liquid blush on ของเราได้ดีมากๆนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแปรง feel แบบว่าเบ็ดเตล็ดกันบ้างนะคะ ใช้งานทั่วไปอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นของแบรนด์ Meilinda ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้จะอยู่ในคอลเลกชัน The Essential Skin Brush ค่ะทุกคนเดี๋ยวมาเริ่มกันที่อันแรกกันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น Powder Setting Brush ค่ะ ก็คือลูกหมีจะเอาไว้เซตพวกแป้งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งอัดแข็ง แป้งฝุ่น แล้วก็แป้งผสมรองพื้นนะคะ คือขนาดมันจะเป็นขนาดที่พู่ๆแบบนี้ค่ะทุกคนขนนุ่มมากแล้วก็ขนาดกำลังดีนะคะ เวลาที่ใช้งานไปแล้วมันจะแบบไม่บาดผิวของเรานะ อย่างเช่นสมมติเนี่ยถ้าเกิดเราจะปัดแป้งตรงบริเวณหน้าแก้มนะคะ ก็คือเนี่ยขนาดมันก็จะแบบประมาณเนี้ยมันแบบกำลังดีมากๆนะคะแล้วก็ราคาคือน่ารักมากๆเลยนะคะ ราคาหลักร้อยเองค่ะทุกคนก็ลองไปดูกันได้ใครหาแปรงปัดแป้งที่แบบเออราคาน่ารักน่ารักแล้วก็แบบปัดได้ดีๆนะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นแปรงปัด blush on กันบ้างนะคะทุกคนอันนี้ก็จริงๆสามารถปัดได้ทั้งไฮไลท์แล้วก็ blush on เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดแบบน่ารักค่ะทุกคนคือเวลาปัดไปแล้วเนี่ยมันจะปัดตรงเนี้ยได้ดีนะคะ แล้วก็หรือว่าเราจะปัดแบบเนี้ยก็ได้คือหัวมันไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดเราก็พกน้องเขาไปค่ะ ต่อมานะคะอีกอันนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นแปรงที่ลูกหมีเอาไว้ contour กรอบหน้านะคะทุกคนอันนี้จะเป็น perfect contouring brush ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ อันนี้คือขนนุ่มเหมือนกันค่ะทุกคนมันจะเข้ากับกรอบหน้าตรงนี้ แล้วก็ตรงบริเวณคางตรงนี้ก็ได้นะคะ ด้วยความที่พอมันเป็นหัวตัดอะค่ะทุกคนเวลาเราจิกไปที่หน้าอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไปตามรูปหน้าของเราได้ดีนะคะ แล้วก็ตรงหน้าผากอะไรอย่างเงี้ยก็คือขนาดมันก็แบบไม่เล็กไม่ใหญ่ตรงจมูกจริงๆก็สามารถนำมา contour ได้นะคะ แต่อาจจะต้องเบามือกันนิดนึงนะ อันนี้ก็เป็นแปรงที่แบบราคาดีนะคะ ทั้ง สาม ตัวนี้ลูกหมีก็ ชอบมากๆเหมือนกันนะคะ ก็ลองไปดูกันได้ อุปกรณ์ในการล้างแปรงของเรานะคะ ก็จะมีเป็นถาดรองล้างแปรงอันนี้นะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นน้ำยาล้างแปรงนะ ทั้งสองอันนี้จากแบรนด์ Supermom นะคะ จริงๆก่อนหน้านี้ลูกหมีใช้เป็นน้ำยาของ Bling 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 อันนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Eve and Boy ค่ะทุกคน แต่ว่าทางแบรนด์เขาเพิ่งส่งอันนี้มาให้ลูกหมีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเอออยากลองนะ เดี๋ยวก็จะมาลองกับทุกคนกันเลย จริงๆยังไม่เคยใช้เลยนะคะ มาเริ่ม ใช้แปรงถูๆวนๆแบบนี้เลยค่ะ โอ้ my god ความสกปรกออกมาแล้วจ้ะ สกปรกมาก โอ้ my god ทุกคนดูดิ เมื่อวานลูกหมีลืมปิดคลิปนะคะทุกคนเดี๋ยวถือโอกาสมาแบบว่าปิดคลิปกันแล้วก็ขออัปเดตสำหรับผิวที่ลูกหมีไปทำ Picoway laser มาด้วยได้ไหม อันนี้นะคะก็คือครบเจ็ดวันแล้วนะหลังจากที่เราไปเลเซอร์มาค่ะให้เพื่อนๆดูผิวกันใกล้ๆนะส่วนตัวลูกหมีรู้สึกว่าผิวของเราดูมีความอิ่มฟูมากขึ้นนะคะแล้วก็ยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยนะเห็นไหมเนี่ยมันจะแบบมีความเด้งๆอ่ะทุกคนคือผิวช่วงนี้คือ happy มากนะคะโดยรวมเวลาแต่งหน้าอะไรเงี้ยมันรู้สึกได้เลยว่า makeup มันเกาะติดกับผิวมากขึ้นนะคะแล้วก็ผิวของเราอ่ะดูมีความกระจ่างใสขึ้นด้วยนั่นเองค่ะก็แบบ happy มากแต่งหน้าทุกวันก็คือรู้สึกว่าฉันรักผิวของฉัน <laughs> โอเคค่ะยังไงคลิปนี้ลูกหมีก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ vlog หน้านะจ๊ะหวังว่าจะชอบ vlog นี้กันนะคะชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะบ๊ายบายเย้